ทักษะแรกนะครับ การเดาะบอลด้วยหลังเท้านะครับ การเดาะบอลด้วยหลังเท้านะครับ เป็นการใช้นะครับก็คือบริเวณหลังเท้านะครับบริเวณหลังเท้าหรือบริเวณเชือกรองเท้านะครับ ในการสัมผัสลูกบอล นะครับ ในการสัมผัสลูกบอลนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนที่เราใช้หลังเท้าสัมผัสบอลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใต้ลูกนะครับ ใต้ลูกนะครับ ถ้าเรา มันไม่มีทางที่จะเตะกลางลูกหรือบนลูกได้นะครับ เนาะโดยส่วนใหญ่นะครับ หนึ่งนะครับขานะครับ ขาเนี่ยเราจะไม่เหยียดตรง นะครับ เราจะ ปล่อยสบายๆนะครับงุ้มปลายเท้าเล็กน้อย หมายถึงว่างุ้มปลายเท้าเข้าหาลำตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ อาจจะเริ่มด้วยการโยนลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็เตะ แล้วจับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นทางด้านด้านซ้ายนะครับ จับแล้วก็เตะนะครับเราก็จะฝึกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ซ้ายขวานะครับ โดยช่วงแรกนะครับ อาจจะต้องดูในเรื่องของจังหวะ โดยเรื่องของน้ำหนักนะครับ เราจะไม่เตะให้มันสูง เตะมันต่ำเกินไปนะครับ ให้เตะอยู่บริเวณส่วนนี้ตรงกลางนะครับ พอดี นะครับ เราก็จะเริ่มด้วยการจับบอลแล้วก็ ครับหนึ่ง นะครับ หรืออาจจะเป็น ทีละข้างก่อนก็ได้นะครับจะเป็นทีละข้างก่อนก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเพิ่มจำนวนขึ้น เราจับนะครับค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้น จับนะครับ เพิ่มจำนวนขึ้นแล้วจับ นะครับ พอเราฝึกจนชำนาญแล้วก็ เดาะนะครับ เพิ่มจำนวน นะครับไปเรื่อยๆโอเคครับ